สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาอัปเดตข่าวสารของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย ว่ามีข่าวสารอะไรเคลื่อนไหวกันบ้าง เลสเตอร์ซิตี้ได้ประกาศเบอร์เสื้อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ตัดสินอนาคตของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ทีมชั้นนำในเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ได้ประกาศเบอร์เสื้อและผู้เล่นเตรียมลุยศึกฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการ เจมี่ วาร์ดี้ กองหน้าตัวเก่งของทีมสวมเบอร์ เก้า ส่วนเบอร์ สิบ เป็นนักเตะใหม่ ส่วนศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย ไม่มีรายชื่อกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตา จะไม่ได้เซ็นสัญญากับทางเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ จากนี้ไปคงต้องลุ้นว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตา เจ้าตัวจะมีชื่อกับทีม ยู ยี่สิบสาม ของเลสเตอร์ซิตี้หรือไม่ เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การนำทัพของเอนโซ มาเรสกา มีภารกิจใหญ่คือพาเลสเตอร์ซิตี้กลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกภายในหนึ่งปี โดยทางเลสเตอร์พวกเขาตั้งเป้าเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกภายในฤดูกาลเดียว จากนี้ไปคงต้องลุ้นว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จะลงเอยกับทีมใด จะอยู่กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม หรือกลับบุรีรัมย์